ทางการแพทย์ในกัญชาเป็นอุตสาหกรรมระดับพันล้านอยู่แล้ว มีการใช้งานแล้วใน ยี่สิบ รัฐ และในวอชิงตันดีซีด้วยนะครับ
ถ้าคุณมีบัตร คุณจุดบ้องดูดในห้องนอนลินคอล์นได้ถูกกฎหมายเลย
ว้าว
เออผม happy นะ
แฮโร่พรุ่งนี้นายกับฉันจะไปสนุกกันที่เม็กซิโก
อะไรนะ
สบายดีไหมแฮโร่
สาบานได้ผมรู้ว่าผมไม่ควรจะดื่มจากมินิบาร์ แต่ผมจะทำผมไม่สนอะไรแล้วผมจะทำผมจะดื่มมาโลดื่ม
ดื่มดื่ม
<laughs> อีเลนผมถูกลักพาตัวไม่นะยา
หายใจลึกๆหน่อยสงบสติและอธิบายให้ชัดที่สุดว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
ฉันอยู่ที่ไหนสักแห่งในเม็กซิโกมีปืนจ่อหัวแค่นี้ยังไม่ชัดอีกหรือไง
โอ้เออแล้วพวกมัน
พวกมันต้องการอะไร
มันต้องการอะไรกันเหรอฮะ
พวกมันให้โอนเงินห้าล้านเข้าบัญชี
เฮ้ย
ดูได้ที่ โมโนแม็กซ์ สุดยอดหนังดีซีรีส์ดังภาคไทย ครบทุกเรื่อง